นักรบนิรนามสามสามสาม ตอน ยุทธศาสตร์เขตหน้าการสูญเสียของกองพัน BC หกหนึ่งสาม ข้อมูลจากแฟกสปาร์คปลัก หรือว่าคุณวีรสตา ผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้า เผยแพร่โดยกรกตเกตุแก้ว อดีตหน่วยกล้าตายนินจาจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยครับผม <coughs> เข้ามากันหรือยัง ฮอลลีวูดหรือต้นหนของเรานะครับเป็นแฝดใหม่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ จากห้วยยอด หลังจากที่รอดพ้นจากการถูกทหารเวียดนามเหนือเข้าล้อมและก็ยิงถล่มอย่างหนัก เมื่อรอดมาได้ก็คงไม่มีอะไรที่จะต้อง ย่นย่ออีกแล้วนะครับ คงไม่ต้องเกรงกลัวอะไรต่อไปแล้ว นอกจากเหตุการณ์ขนหัวลุกซึ่งเจอกับแฟดสปาร์คปักในเวลาต่อมา หลังจากหยุดยิงแล้ว นะครับอย่างไรก็ตาม เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สี่เดือนกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนฟ้าสาง แฟดสปาร์คปักก็ได้ยินเสียงดังตูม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 นะครับเสียงระเบิด ดังมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งฐานของฮอลลีวูด และก็ เป็นไปตามที่สปาร์คปลักคาดนะครับว่าต้องเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาก็ได้รับรายงานจาก สปาร์คอาจากฮอลลีวูดว่าข้าศึกได้ระดมยิงลูกยาว ส่วนใหญ่ที่เขายิงเข้ามาก็จะเป็นปืนคอแปดสิบสองมมนะครับ ก็ยิงเข้าถล่มฐานที่มั่นของฮอลลีวูดนะครับที่ฮอลลีวูดประจำอยู่นั่นแหละครับ เรียกว่ายิงอย่างหนักหน่วงรุนแรงเลยต่อเนื่อง หมวดอาวุธหนักของเรานะครับ ซึ่งเพิ่งได้รับลูกปืนเรียกว่าได้รับกระสุนมาเพิ่มเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเมื่อเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้แหละหลังจากที่รบกันวันอาทิตย์แล้วก็ได้ไป เปิดคลังไม่ได้นะครับต้องไปพังคลังเอามานั่นแหละนะครับก็เพิ่งได้มานะครับ ทำให้การดวลตอบโต้ยิงต่อสู้กับข้าศึกอย่างหนักหน่วงรุนแรงเลยครับตอนนั้นเพราะว่าเรามีกระสุนแล้วนั่นเองนะครับ แฟดสปาร์คปัก ได้ยินชัดเจนนะครับตอนนั้นนะครับฮอลลีวูดก็ได้เปรยขึ้นว่า ถ้าหากว่าสถานการณ์บานปลายแบบเมื่อวาน ก็คงจะต้องขอเครื่องบินให้มาช่วย สนับสนุนนะครับ ก็พูด วิทยุกับแฟกสปาร์คปลักนะครับตอนนั้นแฟกฮอลลีวูดนะครับ แฟกสปาร์คปลักเนี่ยก็เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รีรอนะครับก็รีบถ่ายทอดสดนะครับสถานการณ์ของแฟกฮอลลีวูด สู่สโตนแมร์อาสู่สโตนวอนนะครับ ให้ เปิดรีเลย์ถึงสโตนวอนทันทีนะครับ แฟก ได้ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับสำหรับแฟกสปาร์คปลักเนี่ยตั้งคำถามตัวเองว่า หรือว่าข้าศึก มันยังข้องใจนะครับข้องใจกับกองพัน BC หกหนึ่งสามเนี่ยแหละ มันจึงได้พยายามเปิดศึกยืดเยื้อมานะครับหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่ในเวลาต่อมาเมื่อมีเครื่องบินตรวจการของฝ่ายเราเข้าไปนะครับก็บินเข้าไปในพื้นที่ เข้าสู่สมรภูมิสายถนนสายยี่สิบสาม ปรากฏว่าข้าศึกก็ได้หยุดยิงอย่างสิ้นเชิงเลยครับที่เขายิงถล่ม BC หกหนึ่งสาม อยู่ปรากฏว่าเงียบกริบไปเลยนะครับปืนที่เขายิงถล่มมาเขาคงจะกลัวเครื่องบินตรวจการของเราที่บินเข้าไปไปเจอนะครับกลัวว่าจะถูกถล่มนั่นเองจึงได้เงียบกริบไป แบบเหลือเชื่อนะครับปิดทิ้งเลย หรือว่าอีกใจหนึ่งนะครับสปาร์คปักก็คิดว่า ตั้งคำถามกับตัวเองว่าหรือว่า ข้าศึกเขาจะยิงเพื่อจำหน่ายกระสุนที่ตกค้างเมื่อวานนะครับ ก็คิดไปทั่วนะครับคิดได้หลายอย่างนะครับฮอลลีวูดก็ได้เข้าโค้ดรายงานสถานการณ์นะครับในเวลาต่อมานะครับก็รายงานไป ให้ทราบ คือมันจะรีเลย์ถึงกันนะครับ บอกว่า ถูกถล่มด้วยลูกยาวของข้าศึกอย่างหนักหน่วงรุนแรง นานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ และก็จากเหตุการณ์ที่ถูกถล่มครั้งนี้นะครับทำให้มีทหารเสือพรานของเราเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนาย และก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามนาย จากนั้นนะครับ ก็ได้ขอให้ เฮลิคอปเตอร์เราไปรับคนเจ็บนะครับคนเจ็บคนตายให้ไปรับกลับมานะครับอันนั้นคือวิดีโอติดต่อกัน ผ่านไปนะครับหลังจากอาหารเช้าวันนั้นนะครับ สปาร์คปลักหรือว่าแฟตสปาร์คปลักเนี่ยก็ได้รับรายงานก็ก็ได้ได้เข้าประชุมนะครับได้เข้าประชุมกับพันตรีปรีชา และก็นายทหารอื่นๆในบก.ซึ่ง พี่เอี่ยมหรือว่าพันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณเนี่ย ได้ปรารถเชิงเป็นห่วงกองพันไฮโล ซึ่ง วันนี้นอกจากจะเหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือแล้วนะครับ ตัวเลขการสูญเสีย จากการเข้าโจมตีของข้าศึกเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมา มียอดการสูญเสียสูงถึงสามสิบเจ็ดนายนะครับ และก็เสียชีวิตสี่นาย พันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณก็ได้แนะนำ หน่วยเหนือว่า ขอให้กองพัน บี ซี หกหนึ่งสาม เนี่ยถอนตัวกลับออกมาก่อนนะครับก่อนที่จะถูก กรมเก้าของทหารเวียดนามเหนือ ซึ่งเรียกว่าเป็นนักเลงใหญ่ในย่านนั้นเลยตอนนั้นนะครับ ก่อนที่จะถูกกรมเก้าของเวียดนามเหนือเนี่ยเข้าบทขยี้ ครับอันนี้คือความเห็น ที่ทางพันตรีปรีชาได้เสนอ นะครับ ซึ่งจากการบันทึกในสมุดเมโมของแฟกสปลักปลักนะครับ ใน เวลา ที่ผ่านมาที่ได้รวบรวมไว้นะครับรู้สึกว่าได้รับความสูญเสีย จากกองกำลัง ของกองพันนี้นะครับมันมีการสูญเสียที่ มากมายตั้งแต่ย่างเข้ามาถึงที่ปากเซ โดยระบุไว้นะครับว่า ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงวันที่ห้าเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยรวมเวลาหกสิบเจ็ดวัน มียอดการสูญเสีย ที่จำหน่ายไปแล้วจากการสู้รบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสามนายสำหรับกองพันนี้นะครับและก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบนายบาดเจ็บอีกเก้าสิบสามนาย ก็น่าห่วงนะครับการสูญเสียเยอะจริง นี่คือการสูญเสียของกองพันไฮโล บี ซี หกหนึ่งสาม เอ ที่ได้สูญเสียนักรบกล้า ที่ทำหน้าที่เป็นรั้วรอบบ้าน ใน ยุทธศาสตร์เขตหน้าในครั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พวกเขาก็ไปเพื่อรักษาสถาบัน ชาติและก็ราชบัลลังก์นะครับและก็ปกป้องพี่น้องของไทยของเรา นั่นเอง นี่ยังไม่นับ กำลังคนที่เจ็บป่วยด้วยไข้มาลาเรียนะครับและก็โรคอื่นๆอีกซึ่งมีชุกชุมมาก ในสมรภูมิลาวครั้งนั้นนะครับ เรียกว่า คงมีอีกไม่น้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าในกองพัน บี ซี หกหนึ่งสาม เนี่ย จากยอดเต็มห้าร้อยห้าสิบคนนะครับหนึ่งกองพันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหลือกันกี่คน นะครับก็ พันตรีปรีชาก็ได้เสนอไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าหน่วยเหนือก็ไม่อนุมัติให้ถอนตัวนะครับ เขาไม่ได้อนุมัติให้ถอนตัว นักรบก็ต้องทำตามคำสั่งนะครับ แล้วก็ยังสั่งมาว่า ให้ยืนหยัดยืนยันไว้ก่อนนะครับ เรียกว่ายันกำลังข้าศึกไว้ก่อน เพราะว่าแผนการรุก กำลังไปได้ราบรื่นนะครับทางหน่วยเหนือสั่งมาว่าอย่างนั้นนะครับเขาให้เหตุผลแบบนั้นเอง กองบอกว่าตอนนั้นกองพัน บี ซี เนี่ยหกสองหนึ่ง จะเข้ายึดเป้าหมายขณะนี้ก็เข้าไปใกล้หลักเขตซาวแปดหรือว่าหลักเขตที่ยี่สิบเอ้ยหลักเขตซาวเอ็ดนะครับ ก็คือหลักเขตที่ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละครับภาษาลาวก็จะเรียกว่าซาวเอ็ดซาวเอ็ดนะครับ ซึ่ง คาดว่า ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ จะมีกำลังหนุนจาก ทหารชาติลาวหรือว่าทชลนะครับ ที่จะบุกเข้าไปโจมตีหลักเขตซาวเอ็ด และก็จะรุกคืบต่อไปสู่พื้นที่ราบสูงโบโลเวน เมืองปากซองและก็เป้าหมายสำคัญอื่นๆต่อไปตามแผนสิงห์ดำนะครับฮอลลีวูด ได้พูดกับแฟก ได้พูดกับแฟกสปาร์คพลัส ในเวลาต่อมาว่า กำลังพลของกองพันไฮโลหกหนึ่งสามเนี่ย เริ่มท้อแท้ขวัญและกำลังใจตอนนี้ตกต่ำ ถึงขีดสุดนะครับนี่ก็รายงานให้ทราบนะครับ นอกจากไม่มีพี่บันนะครับพี่บันที่บาดเจ็บไปในคลิปที่แล้วนะครับเป็นผบ.พันเนี่ย นอกจากไม่มีพี่บันแล้วทุกคนเข้าใจว่าพวกเขา กำลังถูกหน่วยเหนือ ปล่อยเกาะ จนถูกข้าศึกไล่ล่า จนต้องสูญเสียทหารไปเป็นจำนวนมาก นะครับมีความรู้สึกแบบนั้น ดูแล้ววันสองวันนี้ก็คงจะวุ่นวายกันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่า หน่วยเหนือ ไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง ให้สถานการณ์ของกองพันไฮโล หกหนึ่งสามกระเตื้องดีขึ้นมา นี่คือฮอลลีวูดนะครับก็ได้สรุปตอนท้ายๆว่าแบบนี้ให้แฟกสปาร์คปักฟัง ซึ่งแฟกสปาร์คปักก็ถ่ายทอดไปสู่ หน่วยข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ และก็แล้วนะครับในที่สุดก่อนเที่ยงวันนั้นเอง กรุ๊ปโมบาย จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด หรือหน่วยกองโจรเคลื่อนที่เร็ว ของทหารชาติลาว ก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามา ตามถนนสาย ยี่สิบสาม บางส่วนก็ได้เข้ามาหยุดพักที่บก.ของพวกเรานะครับ ทหารลาว ทหารลาวกรมนี้เนี่ย จะแต่งเครื่องแบบสวมสวมชุดเครื่องแบบเป็นสีดำนะครับ มีเครื่องหมายมีอาร์มอยู่ที่แขนเสื้อนะครับ บางคนก็ติดยศนะครับติดยศหราชัดเจนเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับกำลังพลชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปืน เอ็ม สิบหก แต่ก็มีบางคน ที่ยังใช้ปืนคาบินหรือว่าปืน เอ็ม ทู ซึ่งเข้าใจได้ว่า คงจะใช้มานานจนเคยชินนะครับจึงไม่ยอมเปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบหก นั่นเอง พลทหารหลายคนนะครับที่สังเกตดูแล้วยัง เขาเรียกว่ายังละอ่อนอยู่นะครับหน้าตายังเด็กอยู่เลย ควรจะไปเรียนหนังสือนะครับสำหรับวัยนี้นั่นไม่น่าจะเกินเรียนมัธยมต้นนะครับ ก็เขาไม่ควรที่จะมาจับปืนจับอาวุธต่อสู้ กับนักรบ หรือว่ากับกองกำลังอันเกรียงไกรของนายนายพลเกียบ ซึ่งเป็นทหารเวียดนามเหนือนะครับเพราะว่าดูอายุใส่กันแล้ว มันห่างกันเหลือเกินนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับในยุคสงครามไม่ว่าจะเป็นที่ลาวหรือว่าที่ประเทศกัมพูชานะครับหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ทางชนกลุ่มน้อย เขาก็ยังใช้เด็กนะครับเพราะว่าคนผู้ใหญ่นี้ล้มตายเจ็บตายไปเยอะ ก็ต้องเอาคนที่พอจะจับอาวุธได้นะครับอายุ แปดขวบเก้าขวบนี้สิบขวบนะครับพอยกปืนยิงได้ก็ฝึกการยิงแล้วนะครับอันนั้นคือสงครามภัยของสงครามสงครามมันก็ต้อง สู้กันมากมันก็มีการเจ็บการตายก็ต้องหาทางนะครับดีที่ประเทศไทยของเรา ยังไม่ขาดแคลนนะครับ เรายังมีทหารที่เพียงพอ แต่ เป็นที่น่าประทับใจนะครับ ที่น่าประทับใจมีเสียงฮือฮาจากทหารเสือพรานของเรา ที่เราเห็นกลุ่มหน่วย จี เอ็ม ชุดนี้นะครับ ก็นั้นก็คือนะครับ บรรดาเหล่านางหมอ หรือว่าทหารเสนารักษ์นั่นเองนะครับของหน่วย จี เอ็ม เนี่ย เพราะว่ามีผู้หญิงปะปนมาด้วยหลายคนเลยนะครับ ทุกคนตัดผมสั้นแค่คอนะครับ ส่วนใหญ่ก็ดูผิวผิวขาวอลองชองนะครับยิ่งเราไปอยู่ในสนามรบนานๆนะครับเห็นผู้หญิงนี่ก็มันก็รู้สึกว่าขี้เหร่ก็ว่าสวยอยู่แล้วนะครับอยู่นานๆ <laughs> ผมก็เคยไปอยู่ในสนามรบนานๆหลายๆเดือนนะครับ ก็เห็นหมาตัวเมียยังว่าสวยเลยอันนี้ก็พูดพูดพวกเราพูดเปรียบเปยแต่ไม่เปรียบเปยแต่มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะมันอยู่แต่ในป่าในดง นะครับอยู่ในสนามรบนานๆได้หลายเดือนก็จะเป็นแบบนั้นความคิดรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ว่านาง เสนารักษ์นางหมอของ หน่วย จี เอ็ม ของทหาร ชาติลาวตัวนี้นะครับรู้สึกว่า ผิวขาวนะครับตัดผมสั้น ก็ดูหน้าตาดีนะครับ ก็สวมเครื่องแบบในชุดสีดำรัดรูปดูทะมัดทะแมงนะครับ เรียกว่า ทำให้ทหารไทยของเราเนี่ย ที่ออกมายืนดูขบวนของ จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เคลื่อนกำลังไปตามถนนเนี่ย พากันมองตามกันตาละห้อยเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือบันทึกของสปาร์คปักนะครับเขาบันทึกไว้แบบนี้นะครับผมไม่ได้พูดเองนะครับ หลายคนก็วิจารณ์กันว่า อยากจะให้กองกำลัง ทหารเสือพรานของเรานะครับเอาแบบอย่าง จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด บ้างนะครับ พวกเขาบอกว่า นะครับทหารเสือพรานเรากลุ่มนั้นก็บอกว่า จะยอมตาย ไม่ยอมแพ้ข้าศึกอย่างเด็ดขาด เพื่อปกป้องแม่อาเพื่อปกป้อง นางหมอเหล่านี้นะครับ เพื่อมิให้ศัตรูเนี่ยเข้ามากล้ำกลายเธอได้ นะครับแหม คิด ได้นะครับแต่ว่าทหารเสือพรานของเราหรือว่าทหารไทยของเราอยู่ในสนามรบ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ได้แค่คิดนั่นเองนะครับ สนามรบในคืนนั้นนะครับสรุปแล้วนะครับหลังจากที่เขาผ่านไปแล้วคืนนั้น ในสนามรบ คืนนั้นดูมันสงบเรียบร้อยสงบเงียบนะครับ เรียกว่าสงบเงียบทั้งคืนเลยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากข้าศึกเลยนะครับ ซึ่ง ข้าศึกคงจะตระหนักดีถึงการรุก เข้ามาของ จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด นะครับและก็อาจจะกำลังพลิกตำรา วางแผนเตรียมการต้อนรับ จี เอ็ม ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งการมาเยือน จี เอ็ม นี้ก็คือ ทหารชาติลาวหรือว่าเป็นเจ้าของแผ่นดินนั่นเองนะครับ เวียดนามเหนือ เขาอาจจะกำลัง วางแผน อยู่ก็ได้นะครับ คืนนั้นนะครับจากความสงบเรียบร้อยไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการยิงรบกวนของข้าศึกนะครับก็ทำให้ ทหารเสือพรานของเราได้พักผ่อนนอนหลับกันอย่างเต็มที่นะครับจนรุ่งเช้าก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่เช้ามืดของวันที่หกเดือนกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด ได้รุกคืบเข้ายึดหลักเขตที่ยี่สิบเอ็ดเอาไว้ได้ หลังจากที่มีการปะทะกันเพียงปะปลายเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับข้าศึกมัน ไม่ได้ยิงต่อต้านเหมือนกับที่ทหารเสือพรานของเราเข้าไปนะครับ ของเราเข้าไปโดนถล่มทั้งรถ ทั้งปืนใหญ่ทั้งปืนคอทั้งกองกำลังหน่วยกล้าตายดักกงรวมทั้งรถถังของมันด้วยนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าแปลกใจมากว่า ทหารชาติลาว หน่วยเคลื่อนที่เร็วกองโจรเนี่ย จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด เนี่ย เข้าไปก็มีการปะทะกันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บปะปาย เข้าใจว่าข้าศึกก็คงจะถอนกำลังไปแล้วนะครับคงจะเหลือทิ้งไว้เพียงนิดๆหน่อยๆนะครับ ทหารเสือพรานของเราทุกคนก็อดแปลกใจไม่ได้เพราะว่าเอ๊ะทำไมพวกเราทำไมไม่เจอแบบนี้นะครับทำไมมันยากทำไมเขาต่อต้านเราแบบเอาเป็นเอาตายเรียกว่า ทหารเสือพรานของเราที่เห็นพวกนี้เข้าไปก็นึกนะครับคาดการณ์เลยว่า จะต้องมีการปะทะกันต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนนะครับคงจะมีการบาดเจ็บล้มตายสูญเสียกันเป็นเบือเลยนะครับ ทหารเวียดนามเหนือคงจะไม่ปล่อยให้ ยึดหลักซาวเอ็ดได้ นะครับนั่นคือความคิดของพวกเรานะครับเพราะว่า หลักซาวเอ็ดนี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เป็นทางแยกไปสู่บ้านพินแล้วก็ไปสู่ เป้าหมายจุดยุทธศาสตร์อื่นๆบนโบโลเวนนั่นเองนะครับบนเนินโบโลเวน เขาคงไม่ยอมให้ตกอยู่ในเงื้อมมือของฝ่ายเราอย่างเด็ดขาด ก็พากันคิดแบบนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าผิดคาดถนัดเลยนะครับ มันไม่เป็นไปอย่างที่ทหารเสือพรานเราคิด มันทำไมมันง่ายดายเนี่ย นะครับ เข้าไปยิงกันป้องแป้งป้องแป้งแล้วมันก็หายเนี่ยปืนหงปืนใหญ่ก็ไม่ได้ถล่มกันนะครับ ก็คาดว่าเขาคงจะถอยกลับไปนะครับ ต่อมาจึงรู้ภายหลังว่าการรุกของทหารชาติลาวหน่วย จี เอ็ม สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันไม่ไม่ใช่มีเพียง พี เอ็ม สี่สิบเอ็ด นะครับ มันยังมี จี เอ็ม สี่สิบสาม อีกกรมหนึ่งนะครับ ที่อ้อมไปด้านหลัง คาดว่าข้าศึกนะครับ หรือว่าทหารเวียดนามเหนือกรมเก้าเนี่ย คงจะเห็น นะครับ ก็เลยยอมผ่อนปลน หลีกเลี่ยงการปะทะแบบเลือดท่วมหลังช้าง ก็เลยปล่อยให้ทหารชาติลาวทั้งสองกรมเนี่ย เข้ายึดพื้นที่ได้อย่างง่ายดายเหลือเชื่อ นั่นเองนะครับ และ บ่ายวันนั้น กองพัน บี ซี หกหนึ่งสาม เอ ซึ่งตกอยู่ภายใต้ความกดดันมาเป็นเวลาที่นานมากนะครับ ในแต่ละวันแต่ละ คืนนี่ก็ยิงกันตลอดถูกข้าศึกถล่มตลอดนะครับ เขามีความกดดันมานานมากกำลังพลก็เสียไปจำนวนมากอย่างที่ผมอ่านเบื้องต้นนะครับ ก็ได้ถือโอกาสในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังสนใจไปที่การรุกคืบของเจ้าของบ้านก็คือ จี เอ็ม สี่ จี เอ็ม นี่แหละครับ ของทหารชาติลาวเนี่ย จึงได้ตัดสินใจเก็บข้าวของ เดินทางสวนกับ จี เอ็ม ออกมานะครับ จี เอ็ม ก็คือทหารชาติลาวเป็นหน่วยกองโจรของเขานะครับ ก็เรียกว่าเดินชักแถวถอนกำลังกลับมาทั้งหมดเลย ออกมาสู่ถนนสาย ยี่สิบสาม อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ กองร้อยที่หนึ่ง พร้อมหมวดอาวุธหนัก จากการสั่งการของบก.สน.หรือบก.กองบัญชาการกองบัญชาการส่วนหน้านั่นแหละเป็นสั่งการให้ถอนนะครับ กำลังพลส่วนหนึ่งก็ได้เดิน ไปยังที่ตั้งใหม่ใกล้ๆกับฐานปืนใหญ่ไม่ห่างจากฐานบก.ของเราเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าทหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองร้อย ที่สองและกองร้อยที่สาม ก็ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้เกิดการเบรกแตกหยุดไม่อยู่นะครับได้พากันเดินแถวมุ่งตรงไปข้างหน้าสู่เมืองปากเซ แล้วก็เลยไปถึงเรียกว่าไปชุมนุมกันที่ค่าย พลสีไข่นะครับเดินไปถึงค่ายพลสีไข่เลย ตอนนั้นนะครับ พันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณ ทำหน้าที่บก.ผบ.พันนะครับผบ.พันที่อยู่บก.ใหญ่นี่แหละนะครับ พร้อมกับนายทหารส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ได้ ออกไปจัดระเบียบ ดู ความเรียบร้อยของทหารนะครับก็ให้พวกเขาเนี่ยกลับมาที่บก.นะครับแต่ทุกคนก็มารู้สึกลักษณะอาการหัวเสียนะครับ ซึ่งการเคลื่อนพลแบบนี้นะครับ การเคลื่อนพลการถอนกำลังโดยพลการแบบนี้ ถือว่าเป็นการหนีทัพนั่นเองสำหรับกฎทหารนะครับ ผิดกฎทหารมีโทษ มีโทษมหันต์นะครับ แต่นายทหารทุกคนในบกสนหรือว่าในบกสนนะ รวมทั้งพันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณเนี่ย ต่างก็ตระหนักดีว่า พวกเขาถูกกดดันกองพัน บี ซี หกหนึ่งสาม เอ เนี่ยได้รับความกดดันมาตลอดนะครับ จึง ช่วยรายงานเหตุการณ์ ในเชิงบวกนะครับไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ว่าหนีทัพนะครับรายงานขึ้นไปทางหน่วยเหนือ ให้เขามอง กองพันไฮโล บี ซี หกหนึ่งสาม เอ เนี่ย ในเชิงบวก ไม่ได้บอกว่าหนีทัพมา เพราะว่ากฎ ของทหารนะครับถ้าหากว่าหนีหน้าไอริราชศัตรู โทษคือประหารชีวิตนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับประเทศไทยทหารไทยเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบอยู่นี่ เพราะว่าถ้าไม่มีคำสั่งถ้าไม่มีกฎระเบียบที่เด็ดขาดมันก็จะไม่สามารถที่จะปกครองกันได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเขาสั่งออกรบคุณจะกลัวตายคุณจะอะไรคุณคุณก็ต้องไปนะครับคุณต้องรบ เพราะเรามีกฎมีข้อบังคับอยู่ หนีหน้าอริราชศัตรูก็คือประหารชีวิตนะครับ พันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณนะครับก็ได้พูดออกมาว่า ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ทหารแล้ว มันน่าจะจะขังคุกขี้ไข่ขังคุกขี้ไก่ แบบขังลืมไปเลยให้มันเข็ดนะครับแกก็โพล่งพล่างออกมานะครับ แล้วแกก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่าเอแต่เอ คิดดูดีๆอีกทีก็น่าเห็นใจพวกเขานะครับ พวกมันเจอแต่ของแข็งของหนักๆมาตลอดเลย ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ก็ถูกถล่มตลอดยิงกันตลอดบาดเจ็บล้มตายตลอด เรียกว่าเจอของแข็งของหนักมาตลอด ปล่อยผีปล่อยสาง สมั่ง ก็ดีเหมือนกันนะครับ แกก็พูดแบบนี้นะครับในโต๊ะ ซึ่งพันตรีปรีชาท่านก็พูดเองสรุปเองในตอนท้าย แบบว่าเหมือนกับคนที่ปลงตกแล้วนะครับ ในขณะที่คนอื่นๆ ก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นใดๆ นะครับ ต่อมาเมื่อยุทธยุทธนินนะครับยุทธนินก็คือผบ.พันตัวจริง นะครับได้กลับเข้ามา พันตรีปรีชาเอี่ยมสุพรรณก็ถูกย้ายไปเป็นผบ.ค่ายฝึกที่น้ำพองจังหวัดของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับก็ได้ย้ายกันจากลาวเข้ามา ต่อมานะครับ ทุกครั้งที่มีแฟกใหม่ จากค่ายน้ำพอง ไปที่ประเทศลาวนะครับ พันตรีปรีชาก็จะฝากความปรารถนาดี ฝากความคิดฮอดมาถึงแฟกสปาร์คปักตลอดเลยนะครับ คนที่ เป็นเพื่อนตายร่วมรบกันในสนามรบนะครับร่วมเป็นร่วมตายในในสนามรบ ก็จะมีความผูกพัน มีความรักมีความผูกพันกันแบบนี้นะครับ อย่าว่าแต่นักรบรุ่นนั้นเลยนะครับรุ่นที่ผมไปรบนะครับพวกเราเนี่ย ในสนามรบ เราคือเพื่อนตายกัน ถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ไม่รอดบางทีเพื่อนเนี่ยโดน บาดเจ็บสาหัสแบบว่าโดนยิงเละอย่างเงี้ย แขนขาดขาขาดก็มี ถ้าเพื่อนไม่ช่วย ก็คงจะไม่รอดก็คงจะต้องตายอยู่ในสนามรบ จึงทำให้ผู้ที่ร่วมเป็นร่วมตาย ในสนามรบมีความรักมีความผูกพัน ดังประโยคที่ว่าสงครามเกิดแล้วจบ สหายร่วมรบ ยังอยู่ตลอดกาล ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในตอน กองพัน บี ซี หกหนึ่งศูนย์ เอ สู้ศึกอย่างโดดอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับรับรองว่าดูเดือดดูเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับ ท่านใดที่อยากจะดูอยากจะชมเรื่องจริงเหตุการณ์จริงประวัติศาสตร์จริงที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะครับก็ติดตามที่ช่องกรกต เกตุแก้วนี่นะครับผมจะนำมาถ่ายทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆยัง ยังมีเรื่องราวอีกมากมายทั้งเรื่องทั้งเรื่องราวของนักรบ จาก สมรภูมิลาวทั้งในสมรภูมิประเทศไทยที่ผมไปรบมานะครับและเพื่อนๆ ค่ายปักธงชัยไปรบมาผมก็จะนำมาเปิดเผยมาเล่าสู่กันฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณานะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ